สวัสดีซี่สู่ผู้โซคนครับผมเมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อยาวกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่16สิงหาคม2567งวดที่ผ่านมา วันที่1สิงหาก็คือหลุดบ่เขาแล้วพี่น้องเนาะเอาเลขมีเข้ามีหลุดทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ทุกอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุด เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
มาแล้วบ่เข้าแล้ว
เอาพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่ดีบ่ดี
ว่ามันนึงบอกหลุดเนาะพ่อเนาะหลุด
หลุดแล้วไปแล้ว
ฮอดเลขวิ่งเลขแล่น
ลาดแล้ว
ไปการลาดเลย
ไปอ่านละแต่ว่าก็เคยไปอยู่ดอกแต่ว่า
แม่ก็ว่าได้
ได้ลาดแล้ว
เออ แม่นอยู่มันก็มีเขาไม่หลุดเนาะ แต่สำนักยังไงก็เจ้าหัง
ธรรมดา
ยังหลุดแต่ก็เจ้าไปซักเอาก็ยังหลุดแม่
ข่อยยังว่าบ่เข้าเลยซุ่ม
แม่นบ่พ่อ
แม่น
มาหัน
ผู้ก็เจ้าใส่สูทขาวไปซักบึบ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 อย่างนั้นบ่เข้าก็มีเด้
บ่เข้าเลยบ่
อ่า
เข้าอีหลี
บ่เป็นเก้าบ่เป็นเก้า อ้าว บ่ต้องลาบ
แก่เมื่อใหม่บ่แก่เมื่อใหม่แก่
บ่ต้องลาบ
แก่เมื่อใหม่
เนี่ย
อันจะเฝ้าหลับจะเฝ้าเจือ
อย่าไม่ อย่าเฝ้าลาบบ่จื้อจนว่าเศร้าเขาเศร้าออกเขาจังเศร้า
ครับ แม่นอยู่ครับก็เจ้าเศร้าหมุนผลจังงั้น
เศร้าหมุนเขาจังเศร้าช่วย เศร้านั่นกัน
แม่นอยู่พ่อก็เจ้าเศร้าหมุนจังเศร้าถ้วย
เจ้าช่วยเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเขาก็ช่วยเพียงสั้นละมันแม่นก็แม่นบ่แม่นก็เฮ็ดจังได
แม่นอยู่ครับ
ก็อยากให้โชคให้มานทุกคนล่ะแต่ว่ามันสิให้มันตลอดไปตลอด มันก็เป็นไปว่าได้ดอกของหมู่นี้มันของธรรมดา
โอ้ยแม่นอยู่ครับ
รู้ได้ ออกได้เข้าได้
แต่ก็เจ้าหังไปเฮ็ดก็เจ้าหังรุ่นลงทุนว่าซั่นเนาะจักหมักไม้หมักไหลเก้าอย่างแปดอย่างเก้าอย่างก็เจ้าไปเฮ็ดเห็นบ่เต็มโต๊ะอยู่บ่เข้าก็มี
โอ้ย แม่น บ่เข้าก็มี
ครับ
ถ้ามันเข้านั่น
ก็ว่าแม่น
ก็เบิ่งมาอยู่ดอกก็เบิ่งมาหลายอยู่ดอกแต่ว่าก็ยากอยู่ดอกเพราะว่าถ้าเพิ่นตะโตของธรรมดา
แม่นครับ
ของธรรมดา
ก็บ่ว่าแต่เพิ่น
เพราะว่าถ้าเพิ่นตะโต
ของเฮาก็หลุด
แต่รอบนี้นั่นมันสิแม่นทั้งบ่แม่น คือเก่าหั่นล่ะ
มันก็คือว่าล่ะ
เดาคือเก่าล่ะซ้ำเดาละอยู่นี่ก็ถือว่าเดาละ
แม่นครับ
เดาคักคัก
คันเดาถือก็ว่าแม่นติ
ว่าแม่นคือว่านะ <laughs> เดาแล้วเจ้านี่
เออ
มันก็เดาแต่ว่ารอบนี้นะ
ก็เดาคู่คนนะพ่อ
มันสิเป็นจังใดเท่านั้นล่ะ คันออกพอเที่ยสองเที่ยแล้วมันตื่นแล้วดิ
โอ้ยคัน
จกหูเก่าบ่ถือจักเที่ยแล้ว
ครับ
บ่อยากจก
คันหลุดไปสองงวดแล้วใจอยากถอดเลยเด้เนาะ
ถอดตัว ถอดคันพอสองงวดถอดใจ แต่ว่ารอบนี้มันก็เป็น จังไดมันสิหมานบ่ซั่นนี่
ก็ให้ FC
ตัดสินใจอยู่เดี๋ยวนี้
ก็ให้ FC เพิ่นซ่อมๆไปก่อน บ่มักก็ผ่านไปแล้ว
ก่อนตัว
เรียกมัน
เบิ่งไปซะแล้วหามันแม่นเนาะ
ครับ
จังไหน เฮาก็เฮ็ดตามหลักตามสูตรมันล่ะ
ตามสูตรนะพ่อ
ตามสูตรมันล่ะแต่ว่าหาออกหาเขามันเป็นของธรรมดา
ก็มีเขามีหลุด
เนี่ยบ่ได้ แต่รอบนี้มันเป็นจังซี่ที่บาด
ครับ อันสองตัววิ่งเด้อพ่อ
รอบวังหัน รอบวังหันมันหากับศูนย์รอบวันนี้มันศูนย์กับหาคือเก่าดิ
โอ้
มันไปได้จังซั่นนี่เฮาเฮ็ดได้จังซั่นเขาสิเป็นจังซั่นตัว
โอ้งวดนี้0กับ5
ศูนย์กับหารอบก่อนหากับศูนย์ มานี่มามันเอามันก็เป็นจังซี่ว่าซั่น
ก็ มันก็ได้ตัวเก่าสิ อ๋อก็มันคือว่าเลขคำนวณเนาะครับเนาะ
มันคำนวณเด้
เออ มันคำนวณบ่
มันคำนวณ
ได้ไปรูปว่ามันต้นไม้ต้นไหลเนาะ
บ่คำนวณเฮาก็คำนวณตามเฮาเคยเฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันมันสิเป็นนั่น ยิ่งตัวเดียวโลดซะ
โอ้
ศูนย์ตัวเดียวซะ
โอ้ โอ้แสดงว่าพ่อ โอ้ย บ่แม่นเอาตัวเดียว แบบอันเน้นที่ศูนย์
ศูนย์ตัวเดียวเลยว่ะ
ครับ
มันสิเป็น
คันมันเป็นก็คือเด่นที่ศูนย์โลด
เท่านั้นล่ะคือว่าในใจดินี่
ครับ
ในใจเจ้าของนี่ คันแม่นบักก๊อกล็อกก็ถือว่าลูกนี่ลูกตัดสินใจปัดตีนมือได้แล้วนะ
อืม
ว่า ใจเจ้าของเพียงท่านมัน ถือว่าถือก็ถือบ่ถือก็ถือว่าปัด ไปเลย <laughs> ใจว่า
หลายหลายมันก็บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
คือว่า บ่ได้
มันบ่ได้มันบ่มีกำไรที่คันวิ่งหลายตัว
บ่มี
คันหลายตัวบ่
บ่มี แล้วก็เป็นกระเตือกระเทิงตัว
ครับ มันก็สองจิตสองใจสิเอาตัวใดดีเนาะบัดที่ว่าเนาะ
เอาตัวได้ดีเนาะว่าถือว่าถือก็ถือบ่ถือก็แม่นไปโลด
แม่นเอาตัวเดียวถือก็ถือบ่ถือก็แล้ว
ตัวเดียว ร้อนๆไปโลดพุ่นแล้ว แต่ว่า มันสิแม่นบ่เท่านั้นท่านี่
เอา ครับ
ให้มัก
คือมักศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ศูนย์
เอามันแข็งๆร้อนๆคือในประกอบนี่
ร้อนๆขึ้นประกอบ <laughs> มันสิแม่นบ่แม่นก็ คือว่า ในใจเจ้าของก็ถือว่าปัดใส่เลยนะในใจนี่ศูนย์นี่มันเถาะแต่ว่าสิกับตัวใดเท่านั้นล่ะ
ครับ
จังว่าคิดเบิ่งอยู่มันสิใส่ตัวใดมันจังสิแม่นสิว่าให้
แต่ว่าเลขพ่อนี่มานำกันได้ที่5005นี่
ก็ได้อยู่
มาได้เด้นี่
มาได้
เลขวิ่งพ่อเคยมาเด้
มันมาได้อยู่คือกัน ว่าคุณมามันมาได้แต่ว่าเฮาสิมักใส่ตัวใดเท่านั้น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คันสิให้ประกบสิประกบให้อยู่ประมาณ3คู่คือเก่า
ครับ
02 03 04เท่านั้น แต่ว่ากลับเอา
ครับกลับตัวเอาแล้ว
กลับตัวเอา คือมักใส่ตัวอื่นก็มักไปใส่ไปได้
02กับ0ยังครับ
03 04แต่ว่ากลับเอาเด้อล่ะ บ่แม่นว่าสิตรงเด้อ
แม่นอยู่ครับก็โอ้ย
เออ
แม่นอยู่ครับก็กลับตัวนำล่ะ
เออ
เลข4คือเก่าหั่นล่ะมันบ่งาม
อืม
บาดนี้ลักหาเด้พ่อ ถ้าหามา ถ้าศูนย์มาถ้าหามาเด้
หาก็หาตัวนั้นละ
โอ้
คือกันนั่นละ
โอ้คันมันหามาก็คือ
หาสอง
52 53 54
ตัวนั้น
โอ้แม่
กันมาน่ะนะฮะ
ถ้าหามา
แต่ว่า เออ
ตัวใหญ่ขึ้นบาดนี้
<laughs> นั่นละ
บ่แน่เด้อพ่อเอ้ยเลข54บ่มาโดนนะ อะไรก็เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้หมด
เพราะว่าเขาเจ้าหมุนตุรวยตุรวยอยู่เนาะ
กับเฮาผู้เฮาทั่วอยู่พี่
แม่นอยู่ครับ ก่อนเขาเจ้าขี่ขึ้นไปหมุนเขาเจ้าก็กินข้าวแล้วเขาเจ้าสิบ่มีกำลังอยู่ว่าเนาะ
โว้ย
สิบ่มีแฮงอยู่บ่
มีฮะเนาะ
เนาะ
บ่มีมันก็หมุนอยู่แล้วแล้วจังไดมันก็หมุนอยู่แล้ว
โอ้โห ก่อนเพิ่นนี่ขึ้นหมุนมันก่อนเพิ่นพี่ออกรางวัลกับเที่ยงบ่ายเนาะ
โอ้ยเที่ยงบ่าย
เพิ่นก็ต้องกินข้าวไปล่ะ
บ่ายพุ่นแล้วเนาะ
หนังท้องตึงๆมีทางหมุนมีทางเฮ็ดต้น
มันหมุนมันก็ตั้งธรรมดาล่ะมันของธรรมดามันสิตกแต่ไหนมันก็แล้วแต่มันดอก มันเฮ็ดเอายากอยู่ดอก พอเฮาหมุนบ่เฮาจับ
เนาะ
ตั้งแต่จับยังให้จับก็ยังจับถือยากอยู่แล้วจังเฮานี่เพราะว่ามันปิดไว้เนาะ
บ่
ปิดตัวไว้เนาะต้องเปิดเบิ่งมัน
อันนี้เพิ่นหมุนตุรวยตุรวยอยู่
จักตัวใดสิตก มันก็ธรรมดา นี่เท่านั้นล่ะอันแม่นก็แม่นเท่านั้นล่ะเด้อ
ก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า
คือเก่าบ่หลายตัวหลายบ่หลายคู่หลายหางตัวเก่าตัวเดิมนะพี่น้องเอ้ย
บ่หลาย เก่าตัวเดิม
พ่อบ่ให้เกินนี่ดอก
แต่ว่า
แนวขี้ให้หลายๆมันก็
ตัวนี้ล่ะ ตัวเด่น
ตัวเด่นเนี่ยอันคือศูนย์
ตัวมากศูนย์
เด่นศูนย์รองห้า
เอาเพื่อนใจนั่น ให้ร้อยรวดตัวนี้ศูนย์นี่
โอ้ตัวศูนย์นี่โอ้งวดนี้พ่อมั่นใจ
มันใจให้ร้อยแต่ว่า
งวดนี้มั่นใจให้ร้อยเลย ทุกงวดที่บ่เคยให้
มันจะไปติดตัวใดเท่านั้นอยู่ใน
แต่ว่าขั้นบ่มักพ่อ
สิบตัวนี่มันพอ
อันขั้นบ่มักพ่อจับคู่เฮาก็หามาใส่ศูนย์ได้เนาะพ่อเนาะ
หาใครเอาได้
หาเอามาใส่ศูนย์
หาใครเอา
พ่อจับคู่ให้ก็02 03 04
แต่ว่ากันยังว่าคันแม่นบักกอกล็อกมันบังมากกันยังว่า
<laughs> บักกอกล็อกโอ้บักกอกล็อก
บังมาก
ถ้าแม่นบักกอกล็อกนี่บังมัก
บังมาก บังปัดหนาคันมันนั่นกับมัน โอ้
บังปัดดากที่
นี่แต่มันได้ก็ได้ก็มันเสียก็เสียไปโลดหน้าบ้างนี่มันดอกใจมันเป็นสั้น
ครับ
ใจมักมักอีหลี
ศูนย์นี่ โอ้
แต่ว่ามันสิไปกับตัวใดก็บ่นั่นอ๋อมันสิ มักบ่ได้ก็มักบ่ถือก็มีแต่ใจมันมักตัวนี้นะ
ครับ
ผู้เว้าผู้เฮ็ด คือว่ามักแท้
ก็ธรรมดาแล้วเนาะมันต้องมั่นใจเลขเจ้าของ
มันใจ คือว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าฟังเขาเจ้าซักแนวเขาเจ้าเล่นก็เล่นติดอยู่ดอกมีของตัวของอยู่ในนี้
อืม
แต่ว่า เจ้าเล่นตัวนี้ดิ
ว่า5005นี่5005นี่หนัก
เจ้าเล่นเขาเจ้าเล่น
อืม
เขาเจ้าเล่นตัวนี้ แต่ว่าเฮามันว่ามัน
มากันยาก
มันมานำกันยากแต่มันมานำกันได้คือเก่า
ได้แต่มายาก
ได้มามายากแต่ก็ได้คือเก่า
5005นี่
เออได้อยู่แต่ว่าก็มันคือเขา มันอาจจะมานี่ก็ได้เด้ล่ะแม่นบ่ซั่น
04แม่นครับแม่นแม่น04 บ่ได้มาโดดแล้ว
มันอาจเป็นไปได้เด้ มันจะโดนมาเด้มันก็หลายงวดแล้ว
เออหลายงวดแล้ว04นี่ ก็งามอยู่
เขาก็คิดเบิ่งเอาละ
ถ้าศูนย์มามากก็ ลักหาเนาะพ่อเนาะ52 53 54นี่แหละ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเอา
บ่มักก็ผ่านเนาะพ่อเนาะ
บ่มักก็ผ่านไป
ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
พอเหงาก็ให้ได้เท่านี้ล่ะ
ครับ
แนวทางก็ได้ ก็ทางเทียมมันก็มาทางเทียมก็บ่มาของธรรมดา
ครับ
ก็สั่นบ่เหงาบ่ได้นะ เฮ็ดงองๆขึ้น
<laughs>
มันก็มันสิ
เลขมันก็มีเข้าไม่หลุด
มีของมีรุดของธรรมดาเด้อ
ของธรรมดากับว่ามันแม่นทุกงวด
ก็บ่แม่นทุกงวด
ว่าคันมันแม่นทุกงวดบ่ได้มานั่งสารติบขายเนาะพ่อเนาะ
บ่ล่ะ
เบิ่งได้เบิ่งติบเขา <laughs> เบิ่งในตอกเขาแม้เป็นกระสอบบ่รอดโอ้
มันก็เฮ็ดกันเนาะ
ตอกเขาว่าซั่นตอกติบ
ถู ถูตีบ
ตอกติบตอกตูติพ่อ
ถูมัน
เอิ้นตู
ถูมัน
อืม
นั่นละ
พี่น้องเฮา
เอาสั้นละเอาสั้นละ
ครับ
ซี่ก็ได้ หามีโชคมีดวง หาแนวทางของพ่อเงาก็ได้ซ้ำนี่ละ
อ่ะ ครับ ก็บ่ได้ให้หลายตัวเนาะพ่อเนาะเอาน้อยตัว
ไปพิจารณาเอาพิจารณาเอา
ก็สำหรับผู้ทุนหน่อย
ว่าเพิ่ นว่าเพิ่นใจว่าจะให้ตัวเดียวนี่ล่ะ ใจว่านี่
ก็คือไก่ผู้โพดเนาะพ่อเนาะ
คือจะโพดนะ
โพดแล้วเลขตั้ง100ตัวสิมาให้ตัวเดียว
คือว่าเนาะมันสิแม่นกับแม่น
ครับ
ให้โชคดีทุกคนเด้อ
ครับ
FC
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ พี่น้องเฮาโชคมานกันสุภุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม